งานวันเด็กค่ายพญาเม็งรายนะคะ
ลูกหลับอยู่ในรถ ได้ไหมคะ
ลูกหลับครับลูกหลับก็ต้องถาม
ค่ะ
คนเยอะนะคะ
กองกำลังพลนะครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
เราได้
คนเยอะมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
มีการสอยดาวมี
ลูกน้อยครับหลับอยู่ในรถนะครับ
ค่ะ
จัดบูธ
คุณพ่อส่งให้มือคุณลูกด้วยนะ
ต่างๆนะคะ
ขอบคุณครับค่ะ
จัดปืนจัดอาวุธปืนนะคะของเล่นนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะจากตะวันแดงนะคะท่านให้
นะครับ
สองสาวกินไอติม
มาอีกสองรางวัลค่ะอีกสองรางวัล
อีก2รางวัลทุนการศึกษาจำนวน 1,000 บาทจากบริษัทตะวันแดงมหาชนเชียงรายจำกัดนะครับ
เด็กเยอะมาก เด็กเยอะนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีให้กับเรา
ได้แก่ เด็กหญิงนันชยาพรหมยศ
ไปค่ะต่อไป
นี่ค่ะมีการจัดบูธของเด็กๆนะคะ
รางวัล 1,000 บาทจาก
ตะวันแดงมหาชนจำกัดเชียงรายได้แก่เด็กหญิง
นี่
พิมทานเชื้อเมืองพา
นี่นะคะ นี่
พิมพานเชื้อเมืองพาน
นี่นะคะ
พิมทานเชื้อเมืองพานอยู่ไหม
วันเด็กนะคะเด็กชอบใจมากนะคะ
พิมพานเชื้อเมืองพานค่ะ
พิมทานเชื้อเมืองพานนะ
นี่นะคะ นี่จัดบูธทหารนะคะ
หนึ่ง พิมทานเชื้อ
เด็กๆชอบใจมากเลยนะคะ ทุกคนเนาะ นี่
สามค่ะค่ะ
นี่
ขออนุญาตผ่านเลยนะคะ
นี่นะคะ
เยอะเลยนะคะ
นี่
โชคดีครับได้รับทุนการ
เดี๋ยวให้นะคะ
นี่
ศึกษาจำนวน 1,000 บาทนะครับได้แก่เด็กหญิง
นี่การจัดบูธนะคะ
โชติกาใจติ๊กครับ
จัดบูธของพี่ๆนะคะ ให้น้องๆ
ใจติ๊กค่ะโอ้อยู่ตรงนี้มาเลยค่ะ
โชติกาใจติ๊กขอเชิญได้รับทุนการศึกษาจำนวน
มา
นี่นะคะ
1,000 บาทจาก
ค่ะค่ะ
ตะวันแดงมหาชนเชียงรายนะครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อีกหนึ่งรางวัลนะคะ อีกหนึ่งรางวัลนะคะ
รางวัล
ค่ะ
ตรงนู้นก็จะเป็นรถนะคะ
ไปเลย
นู่นจะรถเป็นรถถังนะคะ
อีกอันนึง ใครเอ่
นี่ก็จะเป็นที่เด็กๆระบายสีนะคะ
ย มาค่ะมา
นี่
ค่ะมา
จะเป็นซุ้มเด็กๆระบายสีนะคะ
ผู้โชคดีท่านต่อไปได้รับทุนการศึกษาจำนวน 1,000 บาทได้แก่เด็ก่หญิงกษกรพิมพ์แก้วนรงค์
นี
เก้า
นับหนึ่งนับสอง
นับหนึ่ง ลูกไปไหน
นี
ลูกไป่โชว์สเก็ตค่ะ
สโพได้อะไรเนี่ย
อ๋อ น้อง
สโพได้อะไรครับ ไหนลำให้ดูหน่อยสิ
น้องอะไรเนี่ย
น้องดิสนีย์ครับน้องดิสนีย์นะครับก็ตอนนี้โชว์สเก็ตอ
คุณบาทกินอะไรคะ
โชว์สเก็ตอยู่ด้านหน้านะคะ
ยู่ตรง ด้านหน้าอนุสาวรีย์เสียสละนะครับน้องดิสนีย์ก็เป็นน้อง
ไปกินไอติมกันค่ะ โอเคนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ที่เล่น สเก็ตเก่งมากได้รางวัลชนะเลิศ จังหวัดเชียงรายด้วยนะครับที่ได้ก็เพราะว่าพ่อเป็นคนจัด
สำหรับวันเด็กปี 2567 ณค่ายเม็งราย
พ่อจัด
มหาราชนะคะ
พ่อจัด ลูกหรือลูกใคร พ่อ